สวัสดีค่ะ ก็ วันนี้จะมาเปิดถุง อุปกรณ์ที่เวลาที่เราจะให้น้ำเกลือใต้ผิวหนังสำหรับน้องแมวที่เป็นโรคไตนะคะ นี่นะคะ คนนี้นะคะที่เขาเป็นโรคไต <laughs> น้องวัวนะคะที่เดินผ่านไปนะคะ ก็เอาไปซื้อน้ำกงน้ำเกลืออะไรมาเพื่อที่จะแบบว่าให้ให้น้ำเกลือน้องอยู่ที่บ้านนะคะ สิ่งที่เราจะต้องมีนะคะก็คือเป็นน้ำเกลือนะคะ น้ำเกลือนะคะ อันนี้ขนาด หนึ่งพัน มิลลิลิตรนะคะ ทุกคนนะ น้ำเกลืออู้ใช้ยี่ห้อนี้นะคะ ทุกคนนะ ก็ไปซื้อตามร้านขายยาก็ราคาไม่ไม่แรงเท่าไหร่นะคะ อันนี้อู้ซื้อมา เผื่อไว้นะคะสาม สามขวดเลยนะคะ ทุกคนนะ แล้วก็ซื้อแอลกอฮอล์มาด้วยนะคะ เอาไว้เวลาที่เราเช็ดเช็ดสำลีตรงหลังตรงที่เราจะใช้เข็มทิ่มลงไปนะคะ ทุกคนนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น อุปกรณ์สายนะคะ อุปกรณ์สายที่เอาที่เอาไว้เสียบคู่กับ น้ำเกลือตัวนี้นะคะ ทุกคนนะ อันนี้อูก็ซื้อมาเป็นชุดแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนนะ อันนี้เป็นสำลีนะคะ เป็นสำลีที่ชุบแอลกอฮอล์ไว้แล้วนะคะ ทุกคนนะ อันนี้เป็นสำลี แล้วก็ มีเข็มนะคะ ทุกคน เข็มนี่อูซื้อมาเป็นกล่องแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะคุ้มกว่านะคะ ทุกคน เพราะว่าเราต้องใช้ เราต้องใช้เข็มทุกวันใช้แล้วทิ้งใช้แล้วทิ้งนะคะ ทุกคนนะ มันก็จะเป็น ประมาณนี้นะคะ ทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ มองเห็นไหมคะ กล้องโฟกัสไหม กล้องก็ไม่โฟกัสอีกนะ อูจะใช้ขนาด สิบแปด จี คูณหนึ่งนะคะ ทุกคนนะ มองเห็นไหม กล้องไม่โฟกัสเลยเนาะ เออ นี่ โอเค นี่นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เราต้องใช้แล้วก็ทิ้ง ใช้แล้วก็ทิ้งทุกวันนะ ก็เลยซื้อแบบ ซื้อแบบเป็นกล่องมาแบบนี้เลยดีกว่า คุ้มกว่านะคะ ทุกคนนะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ ทุกคนนะ ราคาก็ไม่แพง ลองไปหาซื้อตามร้านขายยาอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ ทุกคนนะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะ อูใช้ตัวนี้ น้ำเกลือมันจะได้ไหลเร็วนะคะ คุณหมอบอกน้ำเกลือจะได้ไหลเร็วนะ สายให้น้ำเกลือ มีเข็ม แล้วก็มีน้ำเกลือนะคะ ทุกคนนะ สิ่งที่ต้องมีเนาะ อันนี้ก็ซื้อมาเผื่อๆไว้นะ ซื้อมาเผื่อๆไว้เยอะๆนะ สายน้ำเกลือนี่เราต้องเปลี่ยนทุก เอ่อ คุณหมอบอกว่า ประมาณห้าวันเนาะ ประมาณห้าวันก็เปลี่ยนสายน้ำเกลือก็ได้นะคะ ทุกคน แต่ว่าเข็มนี่เราต้องเปลี่ยนทุกวัน แต่ส่วนพวกสายน้ำเกลือเนี่ยก็ประมาณห้าวันเนาะ ห้าวันค่อยเปลี่ยนก็ได้ ของอูให้น้ำเกลือน้องวัว สองร้อย ครั้งละสองร้อย สองร้อยซีซีเนาะใช่ไหม สองร้อยตรงเนี้ย ครั้งละสองร้อย สองร้อย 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 ก็ขวดหนึ่งนี่ก็น่าจะใช้ได้สักประมาณห้าครั้งห้าวัน ก็ พอครบห้าวันเราก็เปลี่ยนสาย เปลี่ยนขวดใหม่แล้วก็เปลี่ยนสายทีเดียวเลยนะคะ ประมาณนั้นเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ครั้งแรกในการให้น้ำเกลือน้องวัวนะคะ ก็คุณแม่ก็ตื่นเต้นมือสั่นนิดนึงนะคะ ทุกคนนะ เป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ทุกคนที่ มีคุณลูกๆเป็นโรคไตนะคะ ก็จะพยายามหาอาหาร อ๋ออาหาร เดี๋ยวเอาอาหารให้ดูนะ อันนี้คุณหมอให้มานะคะ อาหารแมว อันนี้คุณหมอให้มาอาหารแมวที่เป็นโรคไตนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ น้องวัวเป็นโรคไตระยะระยะที่หนึ่งนะคะ คุณหมอให้กินตัวนี้นะคะ ทุกคนนะ เม็ดก็จะเม็ดใหญ่ๆหน่อย เม็ดก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะ เม็ดประมาณนี้ อันนี้อุ๊ซื้อมาทดลองซื้อมาถุงถุงละสี่ร้อยกรัม แต่แนะนำว่า แป๊บเดียวก็หมดนะทุกคนนะ มันไม่ได้เยอะเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนนะ ประมาณนี้ที่ ที่มีนะคะ อาหารแมวยี่ห้อนี้นะคะ มีเข็ม เอ้ย มี สาย มีเข็ม มีน้ำเกลือ แค่นั้นนะคะ แล้วหลังจากนี้เราก็ <laughs> ต้องให้น้ำเกลือน้องวัวทุกวันนะคะ เป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ทุกคนที่ มีลูกๆเป็นโรคไตนะคะ สำหรับวันนี้อุ๊ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย มาแนะนำ อุปกรณ์ที่ต้องมีในการให้น้ำเกลือน้องแมวนะคะ ไปแล้วนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ